สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยสนุกกับสีในสัปดาห์ที่ 20 อยู่นะคะเราเด็กๆมาดูกันว่าคุณครูจะสอนแบบฝึกนะคะ วิทยาศาสตร์มีอย่างไรบ้างเด็กๆดูค่ะ เรามาดูกันนะคะแบบฝึกวิทยาศาสตร์ เด็กๆคะเด็กๆเขียนชื่อระบายสีตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ แล้วมาเขียนชื่อตรงนี้ของตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูในหน้าที่ 2ให้เด็กๆไปสำรวจสภาพแวดล้อมแถวบ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง เสร็จแล้วนำมาระบายสีเอามาวาดก่อนแล้วก็มาระบายสีนะคะ อย่างเช่นของคุณครูเป็นปลา คุณครูก็ปรอาปา พบที่ไหนคะ พบที่อ่างปลาเป็นต้นนะคะ เป็น2ชิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูอันนี้ให้เด็กๆเขียนทับตามรอยปะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ หน้าต่อไปตามที่ครูปั๊มนะคะ เกี่ยวกับสมองนะคะ สมองมี2ซีกนะคะ คือซีกซ้ายและซีกขวานั่นเองนะคะ ซีกซ้ายและซีกขวาซีก ส่วนซีก ที่เป็นทักษะตัวเลขจะเป็นซีกซ้ายนะคะ เด็กๆก็โยง ถ้าใครถือแบบฝึกหัดอยู่ตอนนี้ก็เอามาดูซิว่าถูกไหมคะ โยงไปหาตรงทักษะการคิดนะคะ ส่วนแล้วก็ที่เหลือจะเป็นซีกขวา ซีกขวานี่จะมี3อย่างเลย มีศิลปะ การต่อตัวต่อและดนตรีนั่นเอง แต่อย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าซีกซ้ายมี1อย่างเท่านั้นคือบวกเลขเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเป็นซีกขวาค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าต่อไปเลยนะคะ การดูแลสุขภาพของเราเกี่ยวกับสมอง ถ้าเด็กๆนอนดึก ดีไหมคะ ใช่ ไม่ดีค่ะ ถ้าไม่ดีเรากากบาททิ้งเลย ที่ทำให้ผลเสียของสมองนะคะ อย่างเช่นผลเสียของปอดก็บุหรี่นะคะ ที่ไม่ดี ผลเสียของกระเพาะก็คืออาหารที่มีแมลงวันตอม ระบายสีแล้วไม่ต้อง กากบาทแล้วไม่ต้องระบายสีนะคะ ที่เหลือให้ระบายสีให้หมดค่ะ ต่อไปหน้าต่อไปนะคะ อันนี้คุณครูจะอธิบายตัวอย่างให้1ช่องนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนเด็กตามไปด้วยนะคะ การสัมผัส คือการจับหรือการโดนตัวเราเองนั่นเองนะคะ คือการสัมผัสจากเปียก ไปหาแห้ง เปียกอันแรกเลย ถ้าเราสัมผัสด้วยมือเนี่ย ถ้าเราเอามือไปจับน้ำเราจะเปียกทันทีเลย ครูให้เป็นหมายเลข1 หมายเลข2ก็คือกางร่มกว่าน้ำจะไปสัมผัสตัวเราแต่มีอากาศเย็นก็ให้เป็นหมายเลข2และพอมาถึงทะเลทรายไม่มีน้ำเลยครูให้เป็นหมายเลข3ให้ผู้ปกครองช่วยอธิบายข้อต่อไปให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดู อาการที่บาดเจ็บอันเกิดจากอะไรก็ตามที่ในรูปนี้นะคะ ควรที่จะต้องไปพบแพทย์ ไปที่ใดแล้วก็ให้โยงเส้นไปให้ตรงกันอย่างเช่น อันนี้นะคะเด็กเดินสะดุดหินใช่ไหมคะ หรือโดนหินกระแทกตรงหัวเข่าท่าทางจะเลือดไหลแล้วแหละอ้าวลากเส้นโยงไปหาคนนี้ไปทำการรักษากับคุณหมอนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างเช่น สุนัขกัดก็ไปฉีดยาแบบนี้ และอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำเฉพาะที่คุณครูปั๊มเท่านั้นนะคะ ที่คุณครู ตามวันที่นะคะ ที่คุณครูไม่ได้ปั๊มก็ไม่ต้องทำนะคะ ส่วน เล่มภาษาไทยนะคะ ที่เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ผู้ปกครอง ช่วยสอนเด็กให้ทำให้ครบนะคะ เฉพาะถึงแค่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ที่เหลือก็พอเสร็จแล้วให้มาส่งนะคะ ส่วนแบบฝึกที่เหลืออีกประมาณที่ให้ไปประมาณ 7-9 เล่มอะค่ะ ก็ค่อยๆทยอยทำเมื่อเสร็จแล้วค่อยนำมาส่งด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบ การสอนเกี่ยวกับแบบฝึกแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปของใบงานค่ะ สวัสดีค่ะ